น้ำมันฉันหมดแล้วเนี่ยน้ำมันฉันหมดเลยแกมีน้ำมันไหม จะเติมน้ำมันในฉันได้ไหม ตังค์ฉันเอาไปตอกหมดแล้ว ฉันไม่มีน้ำมันเลยเนี่ยฉันมีอยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แกมีหรือเปล่า ไอ้แกฉันแกแกฉันฟังฉันออกไหมเนี่ย แกฟังฉันออกไหมเนี่ย เฮ้ย แกมีตังค์ให้ฉันไอ้แกมีน้ำมันให้ฉันไหมเนี่ย
เดือนนี้ฉันว่ามันก็เป็นเดือนแห่งความรัก ฉันขอให้ทุกคนได้ตอกสดๆ เสียบสดๆ เสียบเบอร์ตองสดๆ มีนักศึกษามา
ใช่ใช่ไอ้ฉัน
เรียนการบัญชีมาห้าคนไอ้ฉันแล้วก็ชวนพี่แม็กอภิสิทธิ์
ใช่
ไปตอกสดๆสองคน
เออ
ฉันจะพาเขาไปโรงน้ำตาล
เออ
ฉันจะพาเขาไปแนะนำตัว ฉันให้เขาสองคนเบอร์ตองฉันจะพาเขาไปตอกสดๆ
โอ้ แกเล่นแกแกเล่นแบบ
เสียบสด
double เลยนะ
ๆแต่ฉันไม่เอา ฉันชอบพวกตีลังกา
โอ้ โอ
พวกกระโดดพุ่งเหลา
้
ฉันชอบอะไรแบบนั้นแต่ฉันไม่ชอบพวกเบอร์ตองอ่ะ
โอ้
ฉันเปลืองตังค์ ฉันไม่ค่อยมีกระตังเท่าไหร่
ไอ้นี่ฉัน นี่ฉันแกแกเติมน้ำมันให้ฉันก่อนเนี่ยฉันไม่มีน้ำมันเนี่ยฉันมีอยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยฉันจะพาแกไปทีซีไปเอาตังค์ไปต่อกะหรี่นี่ แต่ต่อกันตอก
แกจะตอกอะไรนะ ฉันฉันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเมื่อกี้แกจะตอกเลยเนี่ย
ตอกบะหมี่ฉันจะไปตอกบะหมี่ก่อนแล้วฉันค่อยไปค่อยไปเล่นน้ำหมูแดง
อ๋อ ฉันมีอยู่สามร้อยห้าสิบเดี๋ยวฉันเก็บอีก
เอ้ย พอดี
สองร้อย เดี๋ยวฉันค่อยไปเป็นเพื่อน
ได้เลย ฉันมีเพิ่มแล้วสี่ร้อยห้าสิบฉันไม่รู้ว่าเป็นเงินไทยหรือเป็นเงินต่างประเทศเนี่ยฉันงงมากเลยตอนเนี้ย แต่ว่าแชทเขาบอกว่าฉันนี่มีเป็นเงินต่างประเทศฉันน่าจะมีเงินแบบปึ้มบั้มเลยละตอนเนี้ย เออไปแล้วฉันพาแกไปเติมมันก่อนแล้วฉันพาแกไปทีซี เขาบอกว่าได้เงินฉันได้เงินกิจกรรมทีซีนี่แกได้หรือยัง
ฉันได้ ฉันไม่ได้เงินหรอก ฉันได้ไปตอกสดๆเสียบสดๆกับพี่โน
โอ้
แดนนี่ ฉันได้ไปตอกกันแบบนั้นแหละ ฉันไม่ได้เอาตังค์เท่าไหร่หรอก
โอ้ โอ้วิดีโอเขาเลี้ยงแกเลยหรือไงน่ะ
เขาพาฉันไป ฉันก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ตอนแรกฉันก็เดินเข้าไปดุมๆๆแล้วฉันก็ไป โอ้ ชุดนักศึกษาเต็มเลย ฉันก็เลยแบบ โอ้ ฉันบอกว่าพี่โนฉันไม่เอาแบบนี้
โอ้ ทำไมวันนั้นฉันแก่ไม่ชวนฉันไปด้วยเลย
ฉันก็ยืนดูแดนนี่ตอกสดๆ เสียบสดๆฉันดูอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โอ้
ฉันดูแดนนี่แบบยิ้มแปร่เลยล่ะ
ไอ้แดนนี่ แดนนี่แดนนี่พาแกเข้าห้องเลยนะ
แดนนี่พาฉันไปดูแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
โอ้ แล้วแกไม่แข็งหรือไงอะแกเจอภาพนั้นน่ะ แก
ฉันไม่ไม่ฉันไม่รู้สึกอะไร
แกไม่แข็งอะ
ฉัน ฉันไม่ค่อยชอบพวกแบบ หลายคน ฉันไม่ชอบอะไรแบบนั้นหรอก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพาเดี๋ยววันนี้ฉันพาแกไปเองมันเนี่ย ฉันพาแกไปชุดนักศึกษาแล้วฉันไม่เอาแล้วพวกไอ้เบอร์ตรงเบอร์ตองอะมันไม่ดีแล้วฉันขอเป็นพวกนักศึกษาทรงเออะ
ฉันไม่รู้หรอกนะว่า แดนนี่พาฉันไปที่อโคจร ฉันทีหลังฉันไม่ไปด้วยแล้วเขาให้ฉันมาสามร้อยห้าสิบ แล้วทีนี้ฉันเก็บไม่อยู่ ฉันจ่ายค่าแท็กซี่ไปแล้วฉันไม่มีตังค์
สามร้อยห้าสิบบาทไทยอะ
แล้วก็ต้องไปนั่งไลฟ์สดไหว้คนดูไหม
สามร้อยห้าสิบบาทไทยนะ
ฉันไม่มีอีเมล ฉันลืมไว้ด้วย แล้วก็เบอร์ก็หาย
เออไม่เป็นไรแล้ววันนี้ฉันพาไปแก้แกไปแก้แล้ววันนี้ฉันบอกให้เลยล่ะแกยังไปเขินจะไปอายเลยเออพวกแบบนักศึกษานักศึกษาเขาไม่เคยอายแล้วฉันบอกให้ วงการเนี่ยฉันเดินมานั้นฉันเดินมาเดินมาหลายปีแล้วฉันบอกให้ ฉันจะพาแกไปเป็นชำนาญเลยละฉันบอกให้เลยนะตรงเนี้ย
ลองไปถามแดนนี่ดูเขาพาฉันไปวันนั้นอะฉันไม่รู้หรอก
เออคุณ subscribe พี่ฝนนะครับผมพีไอเอ็ม เจนะครับผมติดตามนะครับ thank you มากมากนะครับผม
เรื่องอะไรพวกเนี้ยฉันไม่เคยเที่ยว
เออ ต้องถามแดนนี่แล้วแดนนี่มันพาพาแกไปเล่นเล่นแบบพวกไม่ใช่แบบพวกเบอร์ตองอะฉันบอกให้ นักศึกษาไม่ใช่นักศึกษาตัวท็อปอ่ะฉันจะพาไปแกเล่นพวกดาวมหาลัยอ่ะจะบอกให้ตรงเนี้ย
ฉันไม่รู้เรื่องหรอกฉันก็ตามตามเขาไป
โอทีซีเงียบเลยฉันจะมีเงินไปตอกตอกไหมเนี่ย เขาหายหมดเลยเนี่ย ฮัลโหลใครหวานไอ ไอเออเอาอีสานเอ้แป๊บนึงไอทีซี่ไปไหนหมดครับเอ้ทีซี่ไปไหนหมดเนี่ยฉันงงมากเลยเนี่ย
ฮะ
ทีซี่ไปไหนกันหมดเนี่ยทีซี่อ่ะ
ฮะคืออะไรอะ
ทีซี่อ่ะทีซี่อ่ะเออ
ทีซี่ทีซี่ ทีซี่ทีซี่คืออะไรอะ
ทีซี่อ่ะ
อีซี่
เนี่ยที่เขายืนกันอยู่ตรงเนี้ย เขาไปไหนกันหมดอ่ะ
ยาเหรอ ยาอีซี่เหรอ
เออ เออหมดไหม เออ
มันก็อยู่นะแต่มันต้องไปงัดบ้านหรือเปล่ามันถึงจะได้ยาอีซี่มา
ไม่ใช่ทีซีเนี่ยทีซีเนี่ย
อ๋อทีซีนู่นปะ
เออเออมาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว ฮัลโหลฉันมาเอาตังค่าเล่นกิจกรรมทีซีเนี่ยฉันได้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับพี่
ฉันเป็นฮีโร่ทุกวันเลยนะฉันจะบอกให้ ไอ้ฉันเป็นคลิปทุกวันเลยฉันบอกให้คลิปมันได้แพงกว่าฮีโร่ด้วยละฉันบอกให้เลยนะ
ได้เลยล่ะ โอเค
ฉันจะเอาตังไปตอกกะหรี่เนี่ย
ฮะ
ตอกบะหมี่
อ๋อโอเค
น้ำหมูแดง วันนี้กูทวงหมดด้วยวันนี้ผมบอกให้นะผมทวงหมดอ่ะเป็นค่าช่วยประเทศค่านู่นค่านี่ที่พี่เอ็กบอกให้ผมมาช่วยอ่ะผมเอาหมดอ่ะวันนี้อะไรเป็นการเป็นการทวงผมเอาหมด
เลขกระเป๋าอะไรล่ะ
เลขกระเป๋าฉันหกเก้าอ่ะโอ้เลขดีเลยนี่หกเก้าเนี่ย ฉันชอบเลยละอันเนี้ยหกเก้าอ่ะ
ชอบเลขเหรอ
เฮ้ย สามแสน ฉันได้แค่สามแสนเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าตายูเป็ดได้ห้าแสนแล้วเขาเล่นเบอร์ตองเลยฉันเล่นได้อะไรเนี่ยสามแสนมันเล่นไม่ได้นะเบอร์ตองเนี่ย
มัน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 ได้วันละห้าหมื่นครับวันละห้าหมื่น
ฉันเล่นหลายวันนะ
หกวันพี่จุกมาหกวันนะดิมันได้สามแสน
แล้วไอ้ไอ้ไอ้แจ็คเนี่ยมันได้จักบาทเนี่ย ให้มันเลยดิ
โอ้ยฉันไม่ได้หรอกฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันไม่ได้
<laughs>
แดนเนียลอมเงินฉันไปตอกสดๆนะ เสียบสดๆพาทีซีผู้ชายไปเที่ยวกันหมดเลยวันนั้น
เอา เอาอย่างนี้ไม่ได้เลยแกไปถอนเงินเพื่อนฉันไปตีกันเองไม่ได้นะพวกฉันก็ต้องไปเหมือนกันเนี่ยฉันก็มีเหมือนกันนะ เออ ฉันก็ต้องปล่อยออกเหมือนกันเด้อไอ้เงินฉันเนี่ย ได้เท่าไหร่เนี่ยเร็วแกให้เพื่อนฉันเลยเราเดี๋ยว
โอเคพี่พี่แจ็คยังไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ใช่จ้ะ
โอเค
ฉันไม่เคยได้อะไรกับเขาหรอกฉันก็ ทำงานรุ่งยันค่ำ ฉันก็หว่านปงหว่านปุ๋ยรอติดตะพืชโต
เออ
ฉันก็รอ รอทุกวันเขาก็ไม่ให้ฉันสักที
เออ ฉันรอกันมาหลายวันเลยเนี่ยฉันก็เพิ่งรู้นะเขาแจกตังค์กันเนี่ยฉันงงมากเลยนะ
โอเคพี่แจ็คพี่แจ็คเรียกอะไรครับพี่
สี่สิบจ้ะฉันเลขสี่สิบจ้ะ
ได้ยักบาทอ่ะเขาได้กันจักบาทอ่ะ อันนี้จักบาทจัก
ฉันได้สามแสนห้าฉันได้ไป เอาเงินไปตีแดกเกอร์แล้วจ้ะฉันขอบคุณคุณมากเลยนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ฉันจะพาแกไปทวงค่าพิธีกรด้วยนะแกได้หรือยังค่าพิธีกรอ่ะฉันไม่เคยทวงเลยนะเขาบอกว่าจ้างฉันนะ
ฉันได้แสนแปดนะครับพิธีกรฉันได้แสนแปดเอง
เดี๋ยวจะไปทวงก่อนนะแป๊บนึงนะ เอฉันขอทวงค่าพิธีกรหน่อยได้ไหมอ่ะแค่บาน
อะไรนะคะ
ฉันทวงค่าพิธีกรได้ไหมฉันไม่เคยทวงเลยค่าพิธีกรฉันเล่นไปหลายงานแล้วนะแต่ฉันไม่เคยได้เลย
กลัวกลัวได้เงินแล้วแต่กลัวมาอีกรอบหนึ่งมันโง่ไอ้เหี้ยทีซีอ่ะ
โอเค อันนี้ดีมาก ได้ไปเล่นเบอร์ตองกันเลยละไอ้เนี้ยแต่ไอ้พิธีกรเนี่ย
ทีซีมีคนบอกว่าโง่
ไม่ใช่พิธีกรเนี่ยเอา
คนนู้นเขาบอกว่ามันโง่กูได้ไปรอบนึงแล้ว
โอเค ไอ้แจ็คโกงเสือกยิงกระบาลกู
โอ้ยอย่าไปหาทำกันเลยฉัน
ครับว่าไงครับ
ไอ้แจ็คโกงเสือกยิงกระบาลกู
ฉันไม่มีที่ชุบนะคุณมีไหม
ใครไม่
อีเหี้ย
เอ่อนายกหรือเปล่า
น่าจะพี่เอ็กซ์อ่ะเม็ดเดียวจอดเลยนะฉันไม่ค่อยเห็นเพื่อนฉันสลบอะไรแบบนี้นะถ้าฉันไม่เจอตาเอ็กซ์น่ะ
นายก
ตาเอ็กซ์ตัวบิดเลย
เออชุบฉันแล้วเอาเกาะมาให้ฉันด้วย ฉันมีเกาะนะเมื่อกี้ฉันบอกไว้ก่อนนะ
ขอพีเอ็กเลยขอพีเอ็กเลย
เอาเงินให้ฉันด้วยเอาเงินให้ฉันด้วย
ว่าไง น้องหมา หืม
พี่เอ็กซ์เหมือนกันเงินนะต้องขอพี่เอ็กซ์
โอเค
หรอ
<laughs>
อืม
ฉันขอ โอกาสให้เพื่อนฉันได้กลับบ้านได้ไหม
ทักพี่เอกปะ ถ้าเป็นคนที่แบบเก่าๆเลยอย่างเงี้ย
จ๊ะ
ฉันว่าฉันน่าจะโดนบิดแล้วล่ะงานพิธีกรอ่ะ
ไม่ต้องทักไป
ฉันว่าแล้วฉันไม่น่า
ถ้าพี่เอกให้ก็คือให้อ่ะถ้าพี่เอกไม่ให้ก็อาจจะ
ฉันไม่น่าทำงานให้เขาก่อนเลย ฉันตอนแรกฉันก็ไม่ได้หวังเงินนะตอนแรกอะแต่ฉันเห็นแดกเกอร์ฉันปืนแล้วฉันอยากได้เงินละ
รอ จะกี่วันแล้วอ่ะ
แต่เขาทำอย่างนี้ฉันไม่รับงานละดังนั้นอ่ะฉันต้อง cancel งานเขาละ
โหเดือนสองเดือนเลยเหรอ หาพี่เกเลยอะ
แล้วเขาก็ไม่ซุปฉันด้วย อืม
พี่ไข่หวานขอบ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 คุณครับ
ไป แกพาฉันไป ไปจากตรงนี้ดีกว่าฉันไม่ทวงตังค์แล้วฉันไม่มีเงินแล้วให้เขา อันนี้ฉันกล้าจริงนะฉันบอกนะฉันฉันโพสเลย ฉันหาเบอร์ตองนักศึกษาแบบ ฉันโพสเลย
โอ้แถวนี้มี อะไรให้ฉันทำบ้างไหมล่ะตรงแถวนี้น่ะ ฉันต้องหาเงินเพิ่มอีกสามร้อยห้าสิบ ฉันจะไปซื้อสบู่ มีใครจะซื้อสบู่ให้ฉันไหมแถวนี้
นี่ไอ้ทรงเนี่ยนะ ไอ้พี่พี่มืด พี่มืด
แต่ถ้าฉันไม่ได้ก้อนเดียววันนี้ฉันจะเอาไปเอาพันก้อนมาในวันหน้าแล้วกันเด้อจ้ะ
เอาไหม
เรียกผมเหรอ
โอ้เอาครับสวยใจดีจัง
โอ้นักศึกษาเจ้าเนี่ย
เลขอะไรครับ
นักศึกษาเจ้านี่เจ้าบุหรี่เอาปะนี่
ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกหนึ่งครับ
เลขกระเป๋าครับ
อ๋อสวัสดีครับ
วอร์มมือเหรอไม่วอร์ม
เลขกระเป๋าใช่ไหมสี่สิบครับเลขสี่
ถ้าวอร์มไม่ค่อยโหด
เคไหมไม่รับสาย เป็นรถใช่ไหม
ปิดเสียงไว้
ขอบคุณครับ
ไปต่อยลิงอ่ะ เอาไหมครับ
ฉันขอสองร้อยห้าสิบฉันจะไปซื้อมาม่ากิน ฉันไม่เอาสบู่
หนูมีมาม่าดิบเอาไหม
ได้เลยฉันฉันขอสักมาม่าดิสักสามอัน
เลขอะไรครับ
เลขหกเก้าฉันเลขหกเก้า
จะจุกทำอะไรอ่ะ
หนูมีสองอันน่ะ
โอ้น้ำส้มเลยนะฉันขอมาม่าเขาอยู่นะ
แกหอมมาม่าของไง
เออ ตอนแข่ง stream มันไม่ได้ไม่ไม่ไม่
ตอนนี้แกต๊อกสดๆยังอ่ะ
โอ้ฉันมีอยู่อันนึงไงเอามาให้ฉันสองอันพอ
ประตูมีกร
มามาฉันมาสองอันเออขอบคุณหลายๆ
แจ็คสวัสดีครับพี่
ประตูมีกรแล้วอะไรประตูมีกรแล้วอะไร
เด้อ อันนี้ถามใครนะ
ถามมึงอะ
<laughs> ประตูมีกรก็มีแม่กุญแจโซโล เอ้ยฉันไปต้มมาม่าก่อนฉันจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยนี่โยนมาปัญญาอ่อนชิบหายกูจะรู้กับมึงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย นะครับเดี๋ยวผมแข่งเสร็จผมขึ้นผมขึ้นผมขึ้นแน่นอน มัน ช่วงนี้ stream น้อยด้วยเพราะมันซ้อมไง
มึงต้องตอบว่าประตูถ้ากูถามว่าประตูถ้ากูบอกว่าประตูมีกรมึงก็ตอบว่าคนคอนมีปืน
ทำไม
ไม่รู้กูไปเจอใน TikTok มา
ไปหน้าสอนอก่อนไปหน้า
ไม่เกี่ยวนะ
เอากูเห็นเขาเม้นคอมเมนต์กันอะเขาไปคอมเมนต์กันแบบไม่หยุดอะ
ไม่เกี่ยวนะ
เออคอมเมนต์กันไม่หยุดอะ
ไม่มี ไม่เกี่ยวนะเขาก็มีปืนกันหมดนะ มีกันหมดทุกคนนะ
อ่ะแล้วมึงลองลงไปภาคใต้กูดูหน่อยดิ ได้ปะ
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรภาคใต้แล้วกูทำไมกูต้องลงอ่ะ ก็เกี่ยวอะไรแล้วคืออะไรมึงมาถามกูก็
เอาก็มึงบอกว่าทุกจังหวัดมีไงแต่ว่ามึงอยากลองไงมึงอยากลองดี
กูไม่ได้อยากลองดีกูหมายถึงว่าเขาก็มีกันทุกจังหวัด แต่มึงมาบอกว่าประตูมีกรคนคอนมีปืนก็ไม่เกี่ยวคนคอนเขาก็มีปืนคนขอนแก่นก็มีปืน
แน่อยากลองของกับคนใต้บันบรือ
สวัสดีหกเดือนนน
บันบรือเรา
no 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 no
โอ้ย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 เดินมาสะดุดคารมแล้วมันสะดุดขาลมแล้วมาตกหลุมรักอะครับทำไงดี
อ่า
เดี๋ยวนี้เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลเหรอครับเนี่ย
กับคนนี้เขาเท่าคนเดียวเท่านั้นแหละครับเอาจริงอะ ขอซื้อเหล็กหน่อยครับ
เวอร์มากครับเอากี่ชุดดีครับ
เอาห้าสิบ
ห้าสิบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ฉันอยากกินหมูให้หูดับ
ฉันอยากกินหมูจนหูดับฉันจะได้กินตับหมูอะไรอ่ะ
อ่า อันนี้อันนี้หัวอันนี้หัวไวนะแกหัวไวอยู่นะเนี่ย
ไปครับไป
ที่ไหนครับ
ไปครับ ออกไปเรเบลไงครับ
อ๋อมีตอนนี้มียี่สิบเอายี่สิบก่อนไหม
เอาเอาครับเอาหมด
โอเค
เอ้ยฉันโดนคนคอนยิงฉันโดนคนคอนยิงอ่ะ
ฉันบอกแกแล้วว่าแกอย่าไปผันพรื้กับเขาอย่าพรื้โชค
ฉันโดนคนคอนยิงอ่ะ
อย่าพรื้โชค
คอนกันนะคอนกันนะ
แกโดนแล้วล่ะเออ อย่าพรื้โชค
เออฉันโดนยิงไง
ถ้ายิงพี่พี่จุก
คนคอนนะดิ
ตอนไหนอะ
คอนแกนนะ
ไม่ใช่คอนหวัดเหรอ
อืมคอนแกน
ไปครับไป
ไป
เอ้แบบคอนทรงคอนสี่
เอาไงดีไปกับเราเหรอ
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยครับเดี๋ยวขับรถตามไป
อ๋อโอเคครับได้ได้
มีรถสี่ไหมครับถ้ามีรถสี่ก็ไปด้วย
เอ่อรถสีไม่มีครับไม่มี
อ่าเขาใจยัง
โอเคครับ
อ่ะ ใช่เหรอ พัทลุงนี่พกปืนใหญ่พอจะเหลือขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับผมมาครับแตงยูมาแตงมาดาดาวผมบอกผม subscribe ให้ผม
ประตูมีกรประตูมีอ่าเฮียนี่หนีอ่า
โอเค ไอ้รถสีฉันนี่มันเป็นอย่างนี้นะ
อะไรคือประตูเมกรนะพี่จุก
มึงก็ถามไม่เลยสักมันเป็นคนพูดไอ้เรื่อง
แรงจัดแรงจัดแรงจัดเอ้ยกูไปเลเวลน้อง
มึงรู้ไหมอ่ะ
เฮียไม่จูมดูเดี๋ยวเฮียอย่างเฟี้ยวอ่ะ
อันนี้แรงจริงโคตรแรง มาแบบเล่นแล้วแบบ
โอ้ พี่บ้าเออ
อะไรก็จะตีใครอ่ะ
อย่ามาเอิร์ดกันเด้อตรงที่ฉันไม่ค่อยโอเค
เอาไม่ที่ไหนได้กระเป๋าหก
อย่ามาเอิร์ดกันตรงนี้
อืม
หลายเถื่อแล้วเด้อ
อันนี้ภาษาโคราช สามแสนกูไปตังสามแสนเดี๋ยวกูจัดเลยกูจัดเลยกูจัดไอ้นี่ให้เบิ่งตีปืนบล็อกสี่ให้เบิ่ง แกจะเห็นฉันตีปืนบล็อกสี่อ่ะ แล้วฉันยืนแอคอ่ะฉันยืนแอคอยู่หน้าบ้านว่าฉันบวกสี่โดยที่ฉันไม่ต้องฟาร์มอ่ะ เพราะฉันมีป้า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 ฉันให้เงินฉันมาสามร้อยห้าสิบ แล้วฉันเอาสามร้อยห้าสิบนั่นน่ะฉันไปซื้อ ไปซื้อน้ำกิน แม่ฉันคอไม่แห้งแล้วฉันก็เอาเสียงของฉันไปขอของเขาอีกที
ฉันเห็นวันเมื่อวานคนหนึ่งเห็นคนแบบคนแก่ๆคนหนึ่งหัวขาวๆเขาไปเล่นไม้ไปดวลกับไอ้ ไอ้นักแข่งอีสปอร์ตฉัน
โอ้ย
เห็นแล้วโอ้
<laughs> ฉันฉันเอาตรงๆฉันฉันกดตีช่องอื่นอ่ะฉันเห็นเขาตีไม้อ่ะ ฉันเหมือนคนแบบยุคหินตีหินตีไม้อ่ะฉันเห็นอ่ะฉันไม่อยากดูอ่ะไอ้ฉันเจอบอกฉันเห็นไอ้คนตีกับเขาอ่ะตีเล็ก
ฉันฉันเห็นไอ้ตัวอีสปอร์ตตีเหมือนบอทเลย
<laughs>
ทีนี้เขาหมดไฟเขาฉันเห็นเขาไปถอยสี่ศูนย์เก้าศูนย์มาเด้อ
เออฉันฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเพราะไอ้ถอยตีตัวเก้าตัวก็บอกว่าไอ้ คอมมันไม่แรงพอคอมคอมมันไม่แรงพอมันตีก็ไอเวทไม่ไหวมันบอกเขาบอกเนี่ย เขาบอกเขาบอกครับชาวชาวโซเชียลอย่างเงี้ยฉันเห็นนะแต่มันไม่เกี่ยวฉันบอกเลยมันไม่เกี่ยว ฉันบอกอ่ะ
เขาบอกว่าฉันมีความลับแต่ฉันไม่เคย setting อะไรเล
<laughs>
ยฉันไม่เคย setting อะไรเลยเขาไปหาว่าฉันมีความลับอะไรกับเขา ฉันไม่เคย setting อะไรเลย
ไอ้ฉัน โอ้ยฉันไม่อยากฉันอยากดูอยู่แต่ว่าฉันเห็นเขาโดนตีอย่างนั้นฉันโอ้ยฉันรับไม่ไหวอ่ะ <laughs> หาจริงตอนโดยเวตตีอ่ะ
มึงว่าเขาไปเลเวลอะไร
ว่าไปเลเวลล่าง ว่าเขาไปเลเวลล่างชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่แกอยาก